ชีวิตคือการเรียนรู้เราต้องสู้เพื่ออนุชนคนรุ่นหลังใช่กินอยู่กินไปวันๆถามกลับกันเกิดทำไมให้หนักดินเกิดทั้งทีมีอุดมการณ์ตำนานได้ก่อนจากไปไม่ฝากรอยไว้ให้ถวิลหนึ่งสมองชีวินหนึ่งตำนานสร้างบ้านเรานายสมภพคุณความสุขเกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2509 อายุ 56 ปีปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 78 หมู่ 8 บ้านขว้างใหญ่ตำบลมะบ้า
แล้วก็นำ แม่ไปทิ้งป่า
อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร จังหวัดหนองคาย สมรสกับนางนิตยากองธรรม มีบุตรชายหนึ่งคน ศึกษาอยู่ชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนสหวิทยา อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นายสมภพคุณความสุข ได้แนวคิด หลักคิด และหลักการ ในการประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบนพื้นที่ 10 ไร่ ที่เคยเป็นพื้นที่ทำนาทั้งหมด และเกิดการขาดทุนจากการทำนาทุกปี ต่อมาในปี 2532 ได้มีความคิดขุดบ่อจำนวน 2 บ่อบนพื้นที่ 2 ไร่ และทำการเลี้ยงไก่ไข่บนบ่อปลา ประกอบกับการทำฟาร์มเห็ดบนพื้นที่ 1 ไร่ เหลือพื้นที่ทำนา 7 ไร่ ปรากฏว่ารายได้จากการขายไข่และการขายปลามากกว่าการทำนามาก ในปี 2540 จึงเริ่มฝึกเพาะพันธุ์ปลาตะเพียน โดยได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ประมง สำนักงานประมงจังหวัดร้อยเอ็ด บนพื้นที่ 3 ไร่ ทำให้มีรายได้จากการขายลูกพันธุ์ปลาตะเพียน จนสามารถปลดหนี้ได้ ต่อมาในปี 2552 เพิ่มพื้นที่การเพาะพันธุ์ปลา โดยการเช่าพื้นที่เพิ่มเป็นพื้นที่ 60 ไร่ และมีการเพาะพันธุ์ปลาที่หลากหลายชนิดตามความต้องการของเกษตรกรได้แก่ ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลานิล ปลายี่สกเทศ ปลานวลจันทร์ ปลาจีน ปลาจาระเม็ด ปลากระโห้ ปลาแรด ปลาสร้อยขาว ปลาสวาย ปลาหมอ ปลาเทโพ ปลาช่อน และปลาสลิด และได้ตั้งชื่อฟาร์มว่าขว้างใหญ่พันปลาทำให้ฟาร์มมีรายได้และสามารถจ้างแรงงานในพื้นที่ให้มีรายได้เยอะมาก และในปี 2554 เกิดอุทกภัยใหญ่มากในจังหวัดร้อยเอ็ด ทำให้ฟาร์มได้รับความเสียหายหนักมาก แต่ก็ไม่เคยคิดท้อ ยังสามารถลุกขึ้นและฟื้นฟูฟาร์มกลับมาได้ และได้ทำคันบ่อที่สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วม จนทำให้กิจการงานฟาร์มเพาะพันธุ์สัตว์น้ำดีขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าติดใจในการบริการ เนื่องจากหากเกษตรกรหรือลูกค้าท่านใดที่มาซื้อลูกพันธุ์ปลาทางฟาร์มจะรับซื้อปลาเนื้อจากเกษตรกรรายนั้นตามราคาท้องตลาด และมีการคิดค้นนวัตกรรมการสร้างกระชังน้ำที่ไม่ต้องใช้ถังโดยการใช้ท่อ PVC ในการทำโครงสร้าง ผลงานและความสำเร็จของงานทั้งปริมาณและคุณภาพ ตลอดจนระยะเวลาที่ปฏิบัติงานและความยั่งยืนในอาชีพผลงานด้านคุณภาพ ความสามารถในการใช้วิธีการ ระบบการบริหารจัดการใหม่ แนวคิดในการทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของนายสมภพคุณความสุข มีการวางแผนการทำงานล่วงหน้า วางแผนการผลิต การตลาด ลงมือทำตามแผนที่วางไว้ โดยใช้หลักไตรสิกขา ก็คือมีวินัย ตั้งใจแน่วแน่ และศึกษาถ่องแท้ และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ดังนี้การฝึกอบรมและการศึกษาดูงาน ฝึกอบรมหลักสูตรการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และได้รับการคัดเลือกเป็นประมงอาสาของอำเภอทุ่งเขาหลวง โดยได้ผ่านการอบรมจากสำนักงานประมงจังหวัดร้อยเอ็ด และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดร้อยเอ็ด เป็นผู้ที่มีความสนใจใฝ่รู้และประยุกต์ใช้นวัตกรรมต่างๆใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เช่น ทำกระชัง โดยใช้ท่อ PVC เป็นโครงสร้าง การใช้สารปรับปรุงคุณภาพน้ำ ปม.1 เป็นผู้ที่รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า เช่น การขุดบ่อน้ำไว้ใช้ในพื้นที่ตนเอง โดยการนำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ผ่านบ่อพัก เพื่อลดการปนเปื้อนของน้ำในการทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และใช้น้ำอย่างประหยัดความสามารถในการเพิ่มพื้นที่การผลิตของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเพาะและอนุบาลลูกปลาเป็นพื้นที่ 60 ไร่ เป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาที่ได้รับมาตรฐาน GAP จากกรมประมง สามารถเป็นจุดสาธิตและที่ศึกษาดูงานของหน่วยงานราชการ เอกชน ประชาชนทั่วไป นักเรียน และนักศึกษาได้ เป็นสถานที่ฝึกอบรมหลักสูตรการเพาะพันธุ์ปลา เป็นสถานที่จำหน่ายวัสดุการเกษตรแบบครบวงจร ความเป็นผู้นำและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในด้านต่างๆเป็นประมงอาสารุ่นที่ 1 ของสำนักงานประมงจังหวัดร้อยเอ็ด โดยให้บริการในเขตพื้นที่ตำบลมะบ้า และในพื้นที่อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด หรือสามารถให้บริการกับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้ เป็นวิทยากรในการฝึกอบรมหลักสูตรการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ หลักสูตรการเลี้ยงปลา ให้แก่หน่วยงานต่างๆ ทั้งของภาครัฐและเอกชนเป็นสถานที่ฝึกงานและดูงานเผยแพร่ความรู้ให้แก่นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่เข้ามาขอความรู้และสามารถนำไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพ เป็นผู้มีความคิดริเริ่มสร้างงาน สร้างอาชีพให้แก่บุคคลในชุมชน เช่น การสร้างรถเร่ขายสินค้าเพื่อให้คนในชุมชนได้รับบริการและมีรายได้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ใช้ระบบพลังงานโซลาร์เซลล์จากแสงอาทิตย์ในการดำเนินกิจการงานฟาร์มแทนพลังงานไฟฟ้า ใช้ระบบกังหันลมในการสูบน้ำ ส่วนน้ำเสียภายในฟาร์มใช้การบำบัดแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ โดยการใช้ธรรมชาติบำบัด และอีกส่วนมีเกษตรกรที่ทำนาในพื้นที่รอบฟาร์ม ขอน้ำเพื่อไปใช้แทนการใส่ปุ๋ย เป็นการลดต้นทุน ความภาคภูมิใจในอาชีพประมง นายสมภพคุณความสุข เริ่มต้นการเลี้ยงสัตว์น้ำแบบติดลบ ไม่มีความรู้ใดๆเลย จนประสบความสำเร็จสามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตครอบครัวอยู่อย่างสะดวกสบาย มีเกียรติและศักดิ์ศรี เช่นเดียวกับอาชีพอื่น โดยได้มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์ที่เกิดจากการลองผิดลองถูกมาเป็นเวลาอันยาวนานกว่า 30 ปี ลำบากจนไม่รู้ว่านี่คือความลำบากจริงไหม ดังคำที่ว่า ตอนต้นสู้ทนทุกข์แล้วจะสุขในบั้นปลาย ตอนต้นชอบสุขสบาย มักจะได้ร้ายในปลายมือ ณ วันนี้ได้มีโอกาสนำความรู้มาพัฒนา นักเรียนนักศึกษา เกษตรกร และประชาชนทั่วไป ให้รู้จักการเปลี่ยนสินทรัพย์ให้เป็นเงิน โดยการใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้มีคุณค่ามากที่สุด ช่วยเกษตรกรพัฒนาจากผู้เลี้ยงปลาเป็นเกษตรกรมืออาชีพ รวมทั้งอบรมวิธีการขายเทคนิคต่างๆ ในการเลี้ยงปลาที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ และสร้างฟิชแบงค์ธนาคารปลา เพื่อรองรับเกษตรกรที่ยังทำการตลาดไม่เก่ง สิ่งที่ภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งคือ ได้นำพาเกษตรกรได้รู้จักการรักษาสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดจากการเลี้ยงปลา โดยได้มีการเลี้ยงแหนแดงในบ่อปลา เพื่อช่วยในการบำบัดน้ำเสีย เนื่องจากแหนแดงมีคุณสมบัติในการสามารถตรึงธาตุไนโตรเจน และสามารถดูดซับของเสียในบ่อปลาได้ อีกทั้งแหนแดงยังมีคุณค่าทางโภชนาการคือ มีคุณสมบัติให้โปรตีน และยังเป็นปุ๋ยอย่างดีในนาข้าวได้อีกด้วย อีกทั้งนายสมภพคุณความสุขยังได้เป็นวิทยากรในการแนะนำให้เกษตรกรได้รู้จักการใช้พลังงานสะอาด และพลังงานจากกังหันลม เพื่อใช้สำหรับสูบน้ำเพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำในบ่อปลา การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และการให้อาหารที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะน้ำเน่าเสีย โดยการใช้จุลินทรีย์ปม.1 ของกรมประมง เพื่อช่วยในการปรับปรุงคุณภาพน้ำในบ่อปลา และยังเป็นที่ปรึกษาให้แก่เกษตรกรตั้งแต่เลี้ยงจนขาย รับประกันเรื่องราคา ดังคำคมที่ว่า มาขว้างใหญ่ได้พันปลาไปเลี้ยง เกษตรกรพอเพียงเลี้ยงตัวได้ไม่ขัดสน ปลาโตไวเลี้ยงง่าย ไร้กังวล ประสบผลยิ้มระรื่นต่างชื่นใจ